ทางจังหวัดสกลนครค่ะนำเสนอความสำเร็จของโครงการจิตอาสาภัยพิบัติ บูรณาการความร่วมมือบริหารจัดการสาธารณภัย เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ที่บริเวณลำห้วยอีดอนบ้านโคกภูใหม่หมู่ที่ 2 ตำบลโคกภูอำเภอภูพานจังหวัดสกลนคร เป็นสถานที่ที่ถูกเลือกให้นำเสนอโครงการจิตอาสาภัยพิบัติ บูรณาการความร่วมมือบริหารจัดการสาธารณภัย เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ในงานนิทรรศการนานาชาติ Sustainability Expo 2024 ของกระทรวงมหาดไทยค่ะ ซึ่งจังหวัดสกลนครโดยศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 7 สกลนคร กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เป็นหน่วยดำเนินการ โดยมีนายวิชาญแท่นหิน ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 7 สกลนคร เป็นผู้นำเสนอผลการดำเนินงาน พร้อมด้วยนายอัศวินศรีคำคลิบนายอำเภอภูพาน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ กำนันผู้ใหญ่บ้านชาวบ้านและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมนำเสนอผ่านกิจกรรม Live Action ทางเพจกระทรวงมหาดไทย PR โดยมีสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสกลนครเป็นผู้ดำเนินการถ่ายทอดสดค่ะ
โครงการจิตอาสาภัยพิบัติบูรณาการความร่วมมือบริหารจัดการสาธารณภัย เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ได้ดำเนินการในพื้นที่ลำห้วยอีดอนบ้านโคกภูใหม่หมู่ที่ 2 ตำบลโคกภูอำเภอภูพานจังหวัดสกลนคร โดยมีการขุดลอกแหล่งน้ำทำให้สามารถเก็บกักมวลน้ำได้กว่า 35,000 ลูกบาศก์เมตร ประชาชนในพื้นที่ 3 หมู่บ้านของตำบลโคกภู 609 ครัวเรือน มีน้ำใช้เพื่อการอุปโภคบริโภค แก้ไขปัญหาภัยแล้ง จัดทำเป็นแก้มลิง เพื่อป้องกันและแก้ปัญหาอุทกภัยได้อย่างยั่งยืน เป็นการน้อมนำศาสตร์พระราชา เข้าใจเข้าถึงพัฒนา และพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สืบสานรักษาและต่อยอด มาประยุกต์ใช้ให้มีความเหมาะสมสอดคล้องกับสภาพภูมิสังคมค่ะ